ปตทพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ค่ะก็ในตามความคิดของตัวเองนะคะปัญหาโลกร้อนก็คงเกิดจากมนุษย์เนี่ยแหละเนาะเพราะว่าเราแบบเอาเปรียบธรรมชาติกันเป็นเวลานานแล้วอย่างเงี้ยค่ะเขาก็คง เตือนเราแบบว่าออกอาการเตือนเราบ้างแล้วเราก็คงจะรู้ตัวนะคะแล้วก็ดูแลรักษาธรรมชาติกันนิดนึงหันกลับไปรักษาธรรมชาติแบบคนสมัยก่อนอะไรเงี้ยเนาะใช้ทรัพยากรให้ประหยัดที่สุดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อย่าเอาเปรียบธรรมชาติกันมากนักค่ะ
สวัสดีครับผมพัชรพลโคชุโนนะครับมาพบกับผมในรายการ The Hero ช่วงพลังพิทักษ์โลกเช่นเคยครับรายการนี้เป็นรายการที่ให้สาระและความรู้นะครับเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมสังคมและโลกใบนี้นะครับวันนี้นะครับผมจะมาท่านผู้ชมมามาพบกับ แป้งขนมปังที่หมดอายุแล้วแต่สามารถสร้างรายได้และสามารถช่วยลดโลกร้อนได้ด้วย มาพบกับพี่คนนั้นเลยครับว่าเขาทำกันยังไงกันบ้างนะครับ สวัสดีครับนะครับอันนี้พี่วันชัยขุนรองนะครับ
สวัสดีครับพี่ ครับผม
ถามนิดนึงครับผมที่อยู่ตรงข้างหน้าผมตรงเนี้ยโอ้ตุ๊กตาสวยงามอย่างเงี้ยอย่างนีโมจำได้นะครับ
เป็นงานฝีมือครับ
อ๋อไม่ทราบว่ามีความคิดที่เริ่มไงครับ
ก็ เราต้องการจะ นี่ทำมาจากขนมปังนะครับ
ครับผม
เราต้องการจะแปรรูปจากขนมปังที่ไม่มีคุณค่า
ครับ
เรามาสร้างมูลค่าเพิ่ม
อ๋อ
ให้เป็นงานฝีมือนะครับอย่างสีสันที่ท่านเห็นนะครับ
อ๋อ อ๋อสวยงามมากเลยนะครับ
ครับผม นี่เป็นงานฝีมือล้วนๆนะครับ
นี่ นะครับถามนิดนึงครับผมตรงนี้เนี่ยที่ทำมานี่พี่รู้ป่ะว่าเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดโลกร้อนของเรา
อ๋อก็ถือว่าส่วนหนึ่งครับเป็น
อืม
เราทำให้จากเอาไปทิ้งเอาไปนั่นเรามาแปรรูป
ใช่ใช่ ใช่พี่วันชัยครับรบกวนนิดนึงมีขั้นตอนหรือวิธีในการทำให้กับทางผมกับท่านผู้ชมทางบ้านดูไหมครับ
มีครับ
โอเค
จะทำให้ดูเลยครับ
ได้เลยงั้นเดี๋ยวพี่วันชัยเชิญเลยครับผม ก็
ครับดีครับ
ขอบคุณพี่วันชัยมากเลยนะครับที่ให้สาระและความรู้นะครับกับผมและก็ทางท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ผมถามนิดนึงมีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านไหม
อ๋อ ถ้าท่าน สนใจสินค้าตัวนี้นะครับหรือว่าท่านที่ตกงานอยู่อยากจะฝึกอยากจะทำนะครับเบอร์ของผมก็ตามอยู่ข้างล่างนี้นะครับ
อืม อืม
สนใจจะมาเที่ยวตลาดน้ำนะครับขอเชิญชวนนิดหนึ่งครับอยู่ไม่ไกลครับเขตตลิ่งชันครับตลาดน้ำตลิ่งชัน
ตลิ่งชันท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจนะครับก็สามารถติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับผมพี่วันชัยครับพร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดโลกร้อนไหมครับ
พร้อมครับ
โอเคผมนับหนึ่งถึงสามนะครับ
ครับผม
หนึ่งสองสามพลังพิทักษ์โลก
เรามาเป็นพลังพิทักษ์โลกกันนะคะ